อุ้ย
สองดอก
มีแต่พวกอ่อนแอ
เป็นไรกัน
มันไม่ถึงถ้ามันเป็นโล่งๆก็คือมันก็ยังไม่ได้ไงเข้าใจปะมันต้องเข้าไปอีกนิดนึง
เรียหอม
เจ็บขนาดนี้
เออ
เจ็บอะไรวะ
แกแกล้งฉันหรือเปล่า
กูไม่ได้แกล้ง
เฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแหละดีขึ้น
เออ
สุด
อยากทำอ่ะ
เพราะตอนเพราะตอนมันโล่งๆอ่ะมันไม่เจออะไร
แทง
แกโกรธอะไรฉันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้ลูกอันนี้
ไม่ได้โกรธเพราะว่าอันเนี้
เดี๋ยวต้องจูบ
เจ็บมาก
ยมัน ไม่
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
มัน มันผ่านซิลิโคนไปไง
ไม่ใช่รอบที่แล้วอ้อมทำไม่เจ็บขนาดเนี้ย
บอลจงฟื้น
มึงมึงมึงดูมุมมัน
เพื่อน อุ๊ย
โอ้ย
สวัสดีค่ะคุณหมอคุณหมอเกมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พยาบาลเกมดิ
เอ้ย
ชอบอะไรนะยูทูบนะ
หมอเกมหมอเกม ไงคะโดนแยงจมูกอีกแล้ว
โอ้โหดูดิ น้ำตา
อย่า
น้ำตาไหล
ไหลเลยไอ้นี่แม่งลึกจริง
อุ้ยสำออยว่ะ
ก่อนจะเข้าบ้านก็ต้องตรวจอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋า
ลึกจริง
นี่นี่นปอน
เออพี่
แยงเข้าไปถึงรูลิ้นไก่
เอออันนี้แบบลึกแต่ไม่ไม่ได้เจ็บนะแต่มันลึกแต่มันเสียว
เนี่ยค่ะคุณหมอเกมตรวจทุกรอบก่อนเข้ามาเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไป เขา ใหญ่ คุณหมอสวยไปไหมคะ คุณหมอสวยจัง ไม่ต้องกลัวดราม่านะคะว่าไม่ใส่แมสเพราะคุณหมอเขาแบบไม่กลัวตาย <laughs> คุณหมอเขาตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้องเอาของจริงนี่ต้องแย่กันสักเทสด้วย
มีเด็กมาให้กำลังใจด้วย พี่เดฟลินนะคะมาให้กำลังใจ
เอาของจริงเลยจบของจริงเลย ใส่เกงดี
อุ๊ยคิวต่อไปเป็นของฉันแล้วเหรอ
ถือถือนะ
สู้ไหม เอาถ่ายให้หน่อย
เอาจริงเลยนะเอาของจริงนะต้องแพ้แบบนี้เลยนะ
อันนี้ของฉันแล้วเหรอ
เธอจะเข้ามีเข้าไป
อืม เสียวอ่ะ
ให้น้องบอลโดนไง
เสียวมาก
ของจริงเป็นไง
เสียวคุณหมอนี่แหละ
อะไรหรอ
คุณหมอ
เอาแบบมิกกี้ด้วยอะติกกี้ด้วย
เบาๆ หน่อยนะคะคุณหมอ
อันนี้จะเจอซิลิโคนหรือว่าน้ำมูกก็ไม่รู้
ตรงดงกองข้าวอย่างงี้
ไม่ อันนี้หน้าธรรมชาติหน้าสดมากดูตั้งแต่ธรรมชาติตั้งแต่ขนตาแล้วนะคะ
ดงขี้ตุ่มหน้าบอกงี้ ดงดงขี้ตุ่ม
คุณหมอฉีดยางจังมันเสียว
มันมันไม่มีที่ฉีดอ่ะมันแบบอันนี้
เดี๋ยวจะชอบมา
สี่สิบห้า
อ๋อไม่ใช่
จะแพ้นะเธอชอบ
อะไรอย่าอย่าเพิ่งเยอะสี่สิบห้า
เสียว
เอาแบบมิกกี้ไหม ชุบ น้ำปอนเจอน้ำปอนเจอ
อุ้ย
สองดอก
มีแต่พวกอ่อนแอ
เป็นไรกัน
มันไม่ถึงถ้ามันเป็นโล่งๆก็คือมันก็ยังไม่ได้ไงเข้าใจปะมันต้องเข้าไปอีกนิด
รอบ
เรีย
นึง
ที่ทำไมเจ็บขนาดนี้
หอมบอกงี้
เอ
เจ็บอะไรวะ
เกมแกแกล้งฉันหรือเปล่าเลือดออกไหม
กูไม่ได้แกล้ง
เฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแหละดีขึ้น
อ่ะ
เออ
สุด
อยากทำอ่ะ
เพราะตอนเพราะตอนมันโล่งๆอ่ะมันไม่เจอ
แทง
เกมแกโกรธอะไรฉัน
อะไร
ไม่ได้ลูก
หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้โกรธ
เดี๋ยวโดนตูด
คือเจ็บมาก
เพราะว่าอันเนี้ยมัน ไม่
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
มัน มันผ่านซิลิโคนไปไง
ไม่ใช่รอบที่แล้วอ้อมทำไม่เจ็บขนาดเนี้ย
ปอนจงฟื้น
มึงมึงมึงดูมุมอันนี้
เพื่อน
จกตูดหนึ่งที
มึงดูมุมอันนี้ใหญ่ปะล่ะ
ฟื้นปั๊มหัวใจด้วย
มึงดูดิ
เจ็บมากเลย
ดมดมดมปั๊มหัวใจด้วย
โอ้โหนี่โคตรแบบ
สงสัยจะตายไปแล้วต้องเอาของจริง
คือแยงลึกมากแสบจี๊ดเลย
ต้องเอาของจริงสแควต
นี่
อ่ะ
ด้วย
คือของจริง
ฟื้นหรือยัง
โอ้โหแบบสุดอ่ะ
หอมไหมหมอน้ำหอมไหม สลบ เป็นลม
เป็นไร
ทำไมอ่ะ
เจ็บถึงสมองเลยอ่ะ
ต้องกดใหม่ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ ดู
เกมอย่ามาเวอร์นะ
ดูว่าหญิงท้องหรือเปล่าดูว่าหญิงท้องเปล่า
มันเข้าตา
อืม
ใครดื้อ
ยังไม่ขึ้นเลย
อุ้ยไม่ขึ้นนี่
ใครดื้อต้องโดนแบบนี้ใช่ไหม ช่วยหน่อย
ไม่ขึ้นนะต้องตรวจใหม่อ่ะ
ช่วยหน่อยไอ้ช่วยหน่อย
เกมกูเจ็บมากนะ
มันตัวที
อีบ้าเนี่ยยังไม่ขึ้นสักที
ใครแกล้งตีเลยนะใครแกล้ง
อย่างผมของของผมขึ้นแล้วเนี่ย
ใครแกล้งบอกมา
เธอเจ็บมาก
จัดการเลยใช่ไหม
ในขีดเดียวฮะ
ทำไมเจ็บอะกูยังไม่เจ็บเลยอะ
อืม
เออจัดการเลยใช่ไหม
เกมมันเจ็บจริงมึง
ยังไง
แกล้ง
เนี่ยไงอีหยองอย่ามาเวอร์นะเกมขออภัยในคำหยาบค่ะ
ยังไง ยังไง
ใครคนไหน แกล้ง
อ่าตอนนี้ขึ้นแล้วครับ
ถ้าตรวจใหม่นี่กู
หนึ่งขีดนะฮะหนึ่งขีดอ่ารอดครับอ่า
ถ้าตรวจใหม่นี้มีตบหมอละรอบนี้น้ำตาไหลมากคือเจ็บแรงมากอ่ะ
อ่ะ
ที่ออมสินไม่เจ็บอ่ะ ดูหน้าคุณหมอสัมภาษณ์คุณหมอนะคุณหมอปวดเพราะอะไร
มึง พอดีมันผ่านซิลิโคนไปกว่าจะถึงเนื้อ มันก็เลยแบบมันเป็นช่องติดตีบอ่ะ
อ๋อ
เข้าวิน
อ่ะ
เออมันเข้าวินหน่อยนึง
ไอ้เนี่ยแบบเจ็บมากพรคือแบบน้ำตาแตกเจ็บโคตรอ่ะ
เพราะว่ามันมันต้องเข้าวินเพราะว่า
เด็กดีใจนะคะ
ฟิตไงฟิตฟิต ลากไปทิ้ง
เขาใหญ่นะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านตรวจก่อนแล้วนะคะ
ดม
โอ้ยอย่ามาฉีดใส่ สวยก็สวยๆก็ขอถ่ายหน่อยคุณหมอสวยๆทำความสะอาด
ตรวจเสร็จก็ต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ดนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสิบห้านาทีนะคะ
ต้องเจอหนึ่งทีบอกงี้
หืม ทาแอลกอฮอล์อย่างกับทาครีม
สแควตด้วยสแควตด้วยสแควตด้วย
ไหนดูสิ โอ้ยเจ็บจมูกโคตรอ่ะ
ขอขอนาฬิกาหน่อยดิ
แล้วขึ้นขึ้นขึ้นครบแล้วอ่ะ
พี่หญิงเอากระเป๋าเอากระเป๋าไปแค่นี้เหรอหญิง
ขอนาฬิกาหน่อยดิ
ใช่
หญิงเอากระเป๋าไปแค่นี้เหรอ
ปลอดภัยนะคะ หืม ใช่มีแค่นี้ไปเที่ยวเขาใหญ่ได้แค่นี้ใช่
ไปสามวันนะ
ต้องสแควตหนักๆสแควตหนัก
ฉันไม่ต้องอะไรเยอะไง
นาฬิกาหน่อยจะถ่าย
ค่ะ วันนี้ตื่นเช้าแล้วค่ะ เมื่อคืนนะคะ หลังจากกลับ อ่าบ่แม่นหลังจากกลับ เมื่อคืนนี้นะคะ มาบ้านบอสบอมเบย์นะคะ แล้วก็มานอนบ้านเพิ่นแล้วก็ มื้อ เช้าตอนนี้นะคะ ก็คือตอนเช้าเราจะเดินทางไปด้วยกันนะคะ สามวัน สองคืนพี่น้องนะคะแต่ว่าเราก็ตื่นยังอื่นๆมึนๆอยู่จำได้ว่าเมื่อคืนนี้เปิดคลิปไปตรวจ เอ ที เค นะคะ ยังไม่ได้ปิดคลิป <laughs> ก็เลยตื่นสองมาปิดคลิปเพราะว่า มาฮอดหลังเลิกงานเมื่อคืนนี้ก็ ง่วงนะคะเมื่อยเมื่อยแฮงเพราะว่าตลอดระยะเวลาก่อนจะหยุดนี่คือเคลียร์งาน แล้วก็เตรียมตัว แล้วก็พยายามขายของปิดบิล อ่า ปิดลูกค้าให้ได้ตามเป้าหมาย แล้วจั่งไปพักผ่อนนะคะ สามวันนะคะ ก่อนที่จะมารวมตัวกันเราทุกคนตรวจ เอ ที เค กันเบิดเรียบร้อยนะคะ พี่น้องไม่มีใครติดนะคะบ่มีใครมีปัญหาเรื่องโควิดนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งปลอดภัยนะคะ แล้วก็เราจะไปพักนี่เราจะ พักอยู่เป็นบ้านนะคะ พี่น้องจะจะบ่ค่อยได้ เจอคนขนาดแบบพลุกพล่านขนาดนั้นนะคะกับ ดูแลตัวเองนะคะ วันนี้อยู่บ้านบอสนะคะ ตื่นเช้าค่ะจะเตรียมตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเตรียมตัวแล้วจะไปกัน เดี๋ยวน้องหญิงจะมีอัปเดตคลิปนะคะ แล้วก็น่าจะ ไปไลฟ์สดนะคะ อยู่ที่เที่ยวด้วยนะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศสวยๆนะคะ พี่น้องฝากติดตามด้วยนะคะ เฮ้ย น่าจะตื่นกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปไปเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ